ครับวันนี้ผมได้เจอ ผู้ชายหน้าตาดีหนึ่งคนนะครับที่เขาขยันมาก นะครับขยันอะไรนั้น พบเขาดีกว่าน้องบอย
สวัสดีครับ
ขยันมากเลยเหรอ
ครับผมก็ช่วงโควิดว่างครับพี่ โอ้โห
<laughs> มันไม่พอใจเลยอยากได้ลูกชายลูกสาว
อยากได้ลูกสาวครับแต่ว่าคนนี้เป็นผู้ชายก็เลยเดี๋ยวกะว่าคนที่สามเนี่ยมีแต่เดี๋ยวอาจจะดูวิธีว่าแบบจะทำยังไงต่อ
อันนี้ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับพี่
ชายสองแล้ว
ชายสองครับพี่
ต้องหาอีกหนึ่ง
คิดว่าครับพี่ก็กำลังคุยอยู่ว่าแบบสมมติถ้าแบบงานการดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นหรือเนี่ยรัฐบาล ชุดใหม่เลย
แข็งแรงต้องแข็งแรงด้วยดิ
<laughs> ต้องแข็งแรงครับพี่
งานการดีแต่ไม่แข็งแรงก็ไม่ work ด้วย
ก็ต้องแข็งแรงก็รอวัคซีนตัวใหม่พี่เดี๋ยวการเมืองชอบพี่โดนแบนไปได้
แต่จริงใจจริงอยากได้ลูกสาว
<laughs> อยากได้ลูกสาวครับพี่แต่ถ้าเป็นลูกชายก็โอเคแหละ
แล้วคนที่เขาอุ้มท้องไม่บ่นนะหรือเขาไม่
เขาอยากได้ลูกสาวด้วยพี่ตอนแรกกะว่าจะจบแล้วสองคนแบบเขาคุยบอกว่าขอผู้หญิงคนดีกว่านะแต่เดี๋ยวลองทำยังไงก็ อาจจะปรึกษาหมอครับพี่
เพราะปกติเนี่ยคนเขามีลูกสาวง่ายกว่าลูกชายนะ
ก็ถ้าคนเจ้าชู้ก็จะมีก่อนไงพี่ โอ้โห
แสดงว่าบอยไม่เจ้าชู้เป็นคนดีก็เลยได้ลูกชายมาก่อน
ครับพี่รัก ครอบครัวครับพี่ ใช่ครับ
ย้อนไปถึงลูกคนแรก
ครับผม
วันที่ได้เห็นหน้าเนี่ย เราคิดไหมว่าคนอย่างเราจะมีสิทธิ์มีภรรยาที่ดีดีๆนะ
มัน
แล้วก็มีลูกเนี่ยเคยคิดไหมเคยฝันเป็นชีวิตไหม
เคยคิดว่าอยากมีลูกครับพี่แต่ว่าพอมันมีจริงๆแล้วอะมันจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่าแบบเฮ้ยสิ่งเราคิดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
เป็นไงเป็นไง
มันจะรู้สึกแบบทุกอย่างเป็นอยู่ที่ลูกหมดเลย จากที่แบบเมื่อก่อนอยู่กับผู้เนี่ย ก็จะแบบ สนุกสนานใช่ไหมพี่แต่พอมีลูกเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยก็จะใส่ใจลูกมากขึ้นเลยนะครับ
ยิ่งสองคนแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหม
ใช่พี่โอ้โหนี่
คนเนี้ยประคับประหงมหรือว่ามีฝันหรือใครเขาฝันหรืออะไรไหมหรือว่า
อืมผู้เขาฝันว่าเขาไปได้ทองจากทะเลอะไรสักอย่างพี่
เหรอ
ตอนท้องนะฮะ แต่ว่าก็ที่เหลือก็ ไม่รู้ดิพี่
หมายถึงฝันแล้วถึงรู้สึกรู้ว่าท้องหรือว่าท้องแล้วฝัน
ไม่รู้เหมือนกันช่วงนั้น
หรือว่าฝันตอนทำ
<laughs> เน้นเน้นเน้นพี่เน้น ก็ลองก็น่าจะฝันก่อนนะพี่ แต่จริงๆผมมารู้ตอน4 เดือนแล้วนะว่าท้องอ่ะ
อ๋อเพราะยุ่งพูดจะยุ่งกับงานเยอะมากแล้วเขาเป็นผู้หญิงแข็งแรงไงก็เลย
ใช่พี่ ใช่ครับไม่รู้เลยไม่รู้เลยใช่พอไป
ไม่มีอาการ
พอรู้ว่าท้องเนี่ยก็นึกตอนแรกนึกว่าประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าเดือนหนึ่งพอไปตรวจว่าเฮ้ย4 เดือนแล้วอย่างเงี้ย อ่า
แต่เราก็ทำมาเรื่อยๆนี่
ก็ขยันอยู่พี่ได้อยู่ช่วงโควิดก็ไม่ได้ทำก็หาซัดเรื่อย
คิดชื่อยังคิดชื่อยัง
ๆชื่ออะไรครับมาคนแรกชื่อทาราคนที่สองก็เป็นวายุครับพี่ชื่อ
แล้วคนที่สามอ่ะ
ที่สามเนี่ยคิดหนักเลยครับไม่ได้คิดชื่อแล้วหรอกคิดว่าจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยหนักเลย
แต่ก็ยังใจอยากได้ลูกสาวอยู่
อยากได้ลูกสาวพี่ก็ดูเศรษฐกิจก่อนครับพี่ว่าถ้าแบบดีขึ้นก็
เอาละท้ายนี้จะบอกชมพู่ว่าไงช่วงนี้
วาระไอ้เขาเรียกภาวะคนท้องนะขี้บ่น
คนแรกกับคนที่สองใครคนไหนบ่นมากกัน
คนเนี้ยบ่นมากกว่าพี่เอาอยู่แล้วอ่ะมันเอาเราอยู่แล้วอ่ะ
บ่นทุกเรื่องเลยว่ะหรือว่าไง มันเป็นภาระคนท้องจริงนะซึ่งเราเข้าใจ
ทุกเรื่องเลย ใช่ เข้าใจพี่
แล้วก็แพ้อะไรมั้ง
เหมือนแพ้ผัวบางพี่ไม่ค่อยอยากเจอผัวเลย
แพ้ไหม โอ้ยเราจะไอเลยเหม็นเหม็นเหม็นเอ้ยเป็นเห็นหน้าจะเหม็นขี้หน้าจะหงุดหงิดตลอด
เป็นนี่ ใช่ไม่รู้ทำอะไรผิดมากมายอ่ะโกรธอะไรกูก็
แต่เราก็เข้าใจว่าเขาท้อง
เข้าใจพี่ก็แต่ผมก็เดินหนีซะ
อืม
ปะทะไปก็ตัวเปล่าแพ้อยู่ดีอะพี่
เออ ไม่แพ้กินแพ้ผัวอย่างเดียว
ใช่แพ้ผัวอย่างเดียว
เห็นหน้าไม่ได้
หน้าไม่ได้ ดูหน้ามันเนี่ย
เอาละครับเราก็ได้ลุ้นนะตอนนี้กี่เดือนแล้ว4 เดือน
ไม่พี่ตอนนี้เก้าเอ้ยข้อ19 สิงหาแล้วเนี่ย
อ้าว19 สิงหาจะคลอดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลุ้นกันว่า คนที่สามจะมาไหม
ถ้าทางจะได้ออกนอกบ้านจริงอะคันนี้ คนที่สองแพ้ขนาดนี้คนที่สามนอนที่อื่นเลย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบครับสวัสดีครับ
ขยันมากๆเลยผู้ชายอะไร